ก็ตอนนี้ Power Combo ก็ทำงานที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือแดดแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ คือ Power Combo เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ระบบ AC DC รับไฟได้ทั้ง 2 แหล่งจ่ายนะครับ รับได้ทั้ง DC จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็รับไฟได้จาก ไฟหลวงนะครับผม อันนี้ผสมไฟใช้อยู่นะครับ ก็คือแดดแบบนี้เนี่ยสามารถประหยัดไฟหลวงได้ที่ 8 แอมป์นะครับผม ปกติ submerse ขนาด 2 แรงหย่อน 90 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ จะกินกระแสอยู่ประมาณ 12-13 แอมป์นะครับ ก็แดดแบบนี้ได้แผงมาช่วยนะครับ แล้วก็ทำงานเต็มที่ที่ 50 เฮิรตซ์เนี่ย กินกระแสอยู่ 8 แอมป์นะครับ ก็ประหยัดไปอยู่ประมาณ 5 แอมป์นะครับผม นี่คือประสิทธิภาพของ Power Combo นะครับ ซึ่งถ้า ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับมันแดดมันไม่มีนะครับ แต่ว่าเราต้องการลดสวนนะครับ ก็อันนี้สูบ submerse ขึ้นมาแล้วก็ อัดสปริงเกอร์เลยนะครับ ตรงนี้ 4 แถวนะครับ 4 แถวแถวละ 10 หัวนะครับ 1นะครับผม แล้วก็ 2นะครับผม แล้วก็ 3 แถวตรงนี้นะครับ นี่ 3 แถวตรงนี้ แล้วก็ 4 แถวตรงนี้นะครับผม ก็คือ 4 แถว แถวละ 10 หัวนะครับผม อันนี้อัดจากสปริงเกอร์มาเลยก็คืออัดจาก ปั๊ม submerse มาเลยนะครับ ซึ่ง submerse นี่หย่อนลงไป 100 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือฝาปิด ก็มีน้ำใช้นะครับผมถ้าใช้เป็นระบบ AC single phase หรือ 3 เฟสก็ได้นะครับ ตัวเจ้า Power Combo เนี่ย สามารถที่จะขับได้ทั้ง single phase แล้วก็ 3 เฟสนะครับ ก็สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังรับตัวแทนจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้ซ้ำกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆ ผมก็ต้องการ 4 นะครับ ถ้าเกิด บริษัทถ้าเกิดจังหวัดเล็กๆ ก็อาจจะต้องการสักประมาณ 2 เจ้านะครับผม